สวัสดีนะครับ สมอาจารย์ใบลุยผานสาม กับฝุ่นคลุ้งคลุ้ง เนื้อที่หกไร่นะครับ อัตราค่าตอบแทนอยู่ที่ไร่ละหกร้อยนะครับ เป็นงานไร่นะครับ วันนี้ฉายเดียวนะครับ เดี๋ยวอีกสองคันจะมาตามหลัง โดยการใช้ผานเจ็ดนะครับ ตอนนี้อาจารย์ใบใช้ผานสามนำหน้าก่อน โอ้ ขับหนีฝุ่นให้ได้นะครับ <laughs> แทบจะไม่เห็นล้อขวาแล้ว อ้าวเคียนหนีฝุ่นแล้ว โอ้โห ฝุ่น ทั้งฝุ่นทั้งแข็งนะครับ โอ้ดูแกไปดิ เน้นเข้าอย่างเดียวนะครับ ไม่เน้นความสวยงาม บ่งบอกถึงความแข็งนะครับ นี่ยังไม่เมษาเลย แค่เดือนกุมภาเองนะครับ โอ้โห ตายละ มีแต่ฝุ่นครับ เอาหนีฝุ่นให้พ้นนะอาจารย์ แม่ไปเป็นไอหมอกเลย มาชมการไถแบบหนีฝุ่นนะครับ อ้าวมีหญ้าหนุนผานอีก ก็ถือว่าเข้าพอประมาณนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ มันแข็งขนาดนี้ก็ ก็ตามสภาพนะครับ ฝุ่นอีกต่างหาก ยาหนุนผานด้วยอ่าหลายๆอย่างรวมกัน อยู่ที่ความสามารถเฉพาะตัวและเทคนิคการขับนะครับ ขับยังไงก็ได้ อย่าให้เขาด่าตามหลัง <laughs> เดี๋ยวด่าเมียพ่อตามหลังแล้วเสร็จเลย ก็ถือว่าเขาก็ทำเต็มที่นะครับ สภาพดินอย่างนี้ ผานเจ็ดผานหก เลิกคุย เรามาชมการไถหนีฝุ่นของอาจารย์ใบนะครับ ลูกขาแกได้ไม่ที่ฝุ่น โอเคครับยังไปได้ดีอยู่ อือ รังผึ้งตันไปละมั้งป่านนี้ แต่ว่าลมยังแรงอยู่นะครับ ยังช่วยได้เยอะนะครับท่านผู้ชม อ่าเหลือไส้งานนะครับ แล้วก็เหลือบริเวณนี้อีกประมาณสักสองไร่ จะหมดไหมเนี่ยเที่ยวนี้ไม่น่าหมดนะ ไม่หมดก็ต้องกลับมาซ้ำอีกเที่ยวนะครับ โอ้โหดูฝุ่น เป็นลูกๆเลย มองไม่เห็นผานแล้ว อ่าเหลืออีกหน่อยนึงประมาณศอก อ่าเหลือไส้งานประมาณศอกนะครับ เป็นดินทรายนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นดานแข็งๆครับชั้นล่าง นี่ครับเหลืองๆสวยงามแต่พิษสงนี่โอ้โหร้ายกาจน้องๆกลับระเบิดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะดันทิ้งนะครับ นี่เดินผ่าไปนี่นั่งประเพียบตรงนั้นแหละน้องๆกลับระเบิดอะ เดี๋ยวดันทิ้งก่อนนะครับ โอ้มีต้นตุ๊กแกด้วย โอ้ทั้งแถบเลยไม่ได้เอายาฉีดด้วยนะครับ ถ้าเดินผ่านไปนะครับกลางคืนนี่ นั่งประเพียบตรงนั้นแหละครับไม่ต้องไปไหนแล้ว พิษสงร้ายกาจมาก ไม่เจ็บไม่ปวดมากมายครับแต่ทรมาน อ้าว ลุยฝุ่นกันต่อ อือหือ มันทนโอ้โหฟรีแล้ว หญ้ามันพันผานอยู่นะครับ แล้วเขาก็มองไม่เห็นผานด้วยฝุ่นมันบังหมดเลย ตอนนี้มาจับงานใหม่นะครับ อ๋อใบด้านหน้าไปดันกิ่งไม้นะครับมันเอ็นเข้ามา เนื้อที่ยังเข้าไปอีกประมาณสักสองสามวานะครับเนื้อที่จริงๆนะครับ แต่วัดได้คร่าวๆนะประมาณหกไร่ที่ทั้งหมด น่าจะแปดไร่อะ แต่คิดกันแค่แปดเอหกไร่นะครับ ทั้งหมดไปใช้ใบด้านหน้าดันกิ่งไม้เข้าไปในป่านะครับเป็นต้นปอกระสานะครับ ก็มันจะเกะกะครับตอนเราทำงาน ดันไปหลบๆอย่างนั้นนะครับ อ่ะหนีฝุ่นต่อครับ จับงานใหม่ครับเป็นรอยแรก นี่ยิงตรงนี้มีแต่โคกกระสุนนะครับเห็นเขียวๆนี่ ยังไม่ออกดอกเหลืองๆนะครับ แหมเหลืองๆสวยงามนี่เสร็จเลย นี่ด้านนี้ออกดอกแล้ว หลงเดินผ่านไปแล้วนั่งประเพียบตรงนั้นแหละครับกับน้องๆกับระเบิดโอ้โหตรงนี้ก็เหลืองเต็มเลย แหมดอกสวยงามจัง เดี๋ยวจะใช้ ใบนั้นหน้าเกี่ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะฉีดยาซ้ำ อ่าฝุ่นคลุ้งสวยงามดีจัง อย่างก็ปุยเมฆเลย เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้นะครับ ว่าจะมีหญ้าหนุนผานหรือเปล่า โอ้โหอย่างแข็ง เข้าไปได้ ไม่ถึงฝ่ามือนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับว่าจะมีหญ้าหนุนผานหรือเปล่า อ่ายังไปได้ดีนะครับ แม่ฝุ่นคุ้งสวยงามที่จัง <laughs> หมดแล้ว หม้อน้ำไม่ตันไปแล้วบ้าง เดี๋ยว overheat นะอาจารย์ ลงมาเขี่ยวมั่งก็ได้ แต่ยังดีนะครับ ลมช่วยพัดหน่อย ถ้าลมมันอู้ๆนี่ ต้องลงมา เอามาเคาะแผงกันรังผึ้งออกนะครับ ฝุ่นมันไปจับ อ่ะได้บรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม <laughs> ฟลุ้งเลย อ่าเริ่มมากับฝุ่นไล่หลังเช่นเดิมนะครับ แหม่แกตั้งผานในตรงดิกเลยนะเนี่ยล้อหน้าไม่มีเป๋เลย อ่ะยางดีเบิร์นยางเล่นนะ อ๋อเริ่มเหยียบแล้วครับ เหยียบหนีฝุ่นโอ้โหอย่างคุ้งเลยท่านผู้ชม นี่ไม่ใช่เดือนเมษานะครับเดือนกุมภาเอง นี่ฟังเสียงเบิ้ลไกลๆนะครับ อ้าวมีเถาอะไรติดผานมาแล้วนะ อือหือฝุ่น เอาละครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะ จานใบ เราลุยฝุ่นไปก่อนก็หมายโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ